สวัสดีทุกท่านครับวันนี้อยู่กับช่อง YouTube Sor phattanachai เหมือนเดิมนะครับพาไปดูหลังเกมของฉัตรเพชรนะครับที่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้แล้วก็รับเงินรางวัลถึง 600,000 บาทนะครับไม่รวมอัดฉีดนะครับก็ลองไปฟังดูนะครับเป็นคลิปจากเพจมวยสด .com นะครับเพจของผมเองเป็นเพจของทีมงานผมเองนะครับก็ลองไปรับชมรับฟังกันดูครับ
โชว์สวยเลย
ครับ
รู้ตัวไหมก่อนได้รับนี่สถานการณ์ดูเสียเปรียบนะ
ใช่ครับ
พอได้จังหวะนั้นนี่
ก็เกมเปลี่ยนเลย
เกมเปลี่ยนชกง่ายเลย
ครับ
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็แข็งแรงครับใหญ่ด้วยครับ มองว่าใหญ่เลยครับ
เขาเดินขย่มเข่าแล้วก็
ใช่ครับ
ดู เจนอยู่เจนไปเหมือนกันนะแต่ว่าสุดท้ายมาได้ศอก
ครับ ครับ
ผลงานในมวยรอบนี่เรายังไม่แพ้ใครเลย
ยังครับ
ก่อนหน้ามวยรอบก็ชนะติดต่อกันหลายไฟต์ กี่ไฟต์แล้วทั้งหมดรวมทั้งมวยรอบแบบ
15ครับ
15 ไฟต์โอ้โห ฟอร์มสดแบบนี้วันนี้คว้าแชมป์ด้วยเงินรางวัล600,000 บาทมีอัดฉีดไหมครับ
มีกะ ลูกพี่30,000ครับแล้วก็กะสจอีกเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีครับ
เดี๋ยวว่าได้แน่นอน ฟอร์มสดแบบนี้ครับเราคิดว่าน้ำหนัก138นี่เราพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองเจอกับยอดมวยพวก แนวหน้าอย่างกุหลาบดำยอดเหล็กเพชรอะไรได้หรือยังครับ
มองว่ายังครับเพราะยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงครับ
ไปเรื่อยๆก่อน
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์จะจัดให้เจอดีกว่า
เงินรางวัล600,000ทางเราทางค่ายเนี่ย ให้เราหมดไหม
หมดครับ
นี่แหละเมื่อกี้แอบได้ยินมาว่านี่600,000เนี่ยให้หมดเลย อนาคตน้องเงินรางวัลเอาทำอะไรบ้าง
ก็เอาไปปลูกบ้านให้พ่อให้ย่าครับ
ปลูกบ้าน เป็นคนจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
ไปปลูกบ้านที่ฉะเชิงเทรานะ
ครับ
ฝากแฟนคลับแล้วหน่อย
ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมวันนี้ทำได้แล้วครับไฟต์ก็ฝากติดตามไฟต์ต่อไปด้วยครับ
ไปต่อไปเจอใครเดี๋ยวรอลุ้นกัน
ครับผม
ก็ถือว่าวันนี้นี่ทำหน้าที่ได้ดีแล้วถือว่าโชคเนี่ยยังเข้าข้างเราอยู่นะเมื่อกี้นี่เทรนเนอร์ลงมาเนี่ยดวงมันดีก็ถือว่ายอมรับว่าวันนี้นี่เราเนี่ยมีลูกนี่แหละลูกที่เด็ดเราเลย
ครับ
หมัดศอกสามารถเอาคู่ต่อสู้ลงได้หลายๆคนแล้ววันนี้นี่ได้นับแล้วก็เป็นผลดีต่อเราเลย
จังหวะนั้นนี่ตั้งใจไหมหรือว่าฟลุกหรือว่ายังไง
ตั้งใจเลยครับ
หรือว่าเตรียมมาจากค่ายเลย
ครับเพราะว่าจังหวะบวกกันด้วยครับเขาว่ามือตกพอดีครับ
เดี๋ยวถามหน่อยถ้ายก3เราไม่ได้นับเนี่ยยก4เราจะมาลุยหมัดศอกไหม หรือว่ายังต่อยในเกมของเราอยู่
ยกสี่ก็ถ้าไม่ได้นับก็กะเดิน
สมมติเราไม่ได้นับ กะจะมาเดินใส่นะ
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้นี่ได้ปลายยก3เป็นเรื่องเลย
ครับได้ศอกชุดนั้นก็เกมเปลี่ยนชกง่ายขึ้นเลยยกสี่
เกมเปลี่ยนเกม
ก็หายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อย
<laughs> นี่ครับสีหน้าแชมป์คนใหม่ครับลองดูว่าไฟต่อไปจะเจอใครบ้างยา
ครับผม
ครับ
ไปต่อไปน้องก็ยืนยันนะว่า137 38ก็ยังไม่ถึงพวก
ยังไม่ถึงรุ่นใหญ่กุหลาบดำรุ่นนี้ยัง
เราคิดว่าตามความคิดส่วนตัวเราคิดว่าอีกประมาณกี่ไฟต์ครับ ที่เราจะขึ้นไปพิสูจน์ตัวเองเจอกับนักชกแนวหน้าอย่างที่กล่าวมากุหลาบดำ ยอดเหล็กเพชรแสงมณีอะไรประมาณนี้
ก็ ต้องไปเสริมลูกแข็งแรงกว่านี้หน่อยครับ
ยังไม่แค่แข็งแรงเท่าไหร่
ใช่ครับ
สิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอยู่ที่จุดไหนครับ
ก็ลูกแข็งแรงครับโดนแล้วไม่อีไม่แบบว่า
โดนแล้วยังออกอาการอยู่
ครับ
แล้ววันนี้ก็ได้ศอกช่วย
ครับ
ก็คว้าแชมป์ไปสุดท้ายแล้วน้องฝากถึงแฟนคลับ FC ที่จะติดตามเราไฟต์ต่อไปเนี่ยครับ
ครับก็วันนี้ผมทำเต็มที่สุดแล้วก็ไฟต์หน้าผมจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่านี้
ครับผม
ครับผมน้องวันนี้ก็ยินดีด้วยครับผมครับครับ
นี่นะครับเสียงของเจ้าฉัตรเพชรสจต้องปราจีนครับอีกหนึ่งนักชกที่มี